สวัสดีครับ FC ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตมาแนะนำตัวนะครับอย่างเป็นทางการกันแล้วกันเนาะนะครับสำหรับคนที่มาติดตาม ที่หลังหรือว่าเพิ่งจะมาติดตามนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัวสักน้อยหนึ่งนะครับ ผมทำงานที่อิสราเอลนะครับ ผมได้เดินทางมาทำงานที่นี่ประมาณได้ 5 ปีกว่าแล้วเนาะนะครับ อยู่มานานพอสมควรนะครับ พอที่จะเห็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ จากเดิมก่อนมาแล้วก็จนมาถึงวันนี้นะครับ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ จากชีวิตอยู่ที่บ้าน ทำงานที่บ้านนะครับ ทำงานที่บริษัทหรือว่าโรงงานที่บ้านเราเนาะ แล้วก็ย้ายมาทำงานที่นี่ก็เป็นเวลาพอสมควรนะครับ <coughs> ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ผมโกนะครับ เจ้าของช่องชื่อโกนะครับ คือจะนำเสนอเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของคนไทยในอิสราเอลนะครับ แล้วก็วิธีคิดหรือแนวคิดนะครับ ของคนที่อยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับด้านการเมืองเล็กน้อยของอิสราเอล เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการเป็นอยู่กับการทำงานนะครับ ต่อวัน ต่อเดือน ต่อปีนะครับ มันมีส่วนทั้งหมดนะครับ มีส่วนทั้งรายได้แล้วก็ชีวิตประจำวันด้วยนะครับ ก็อาจจะมีสอดแทรกมาบ้างนะครับ ถ้ามี FC ถามมาในขณะที่ไลฟ์สดก็จะคุยให้ฟังนะครับว่ามันเป็นมายังไง ผมเองก็เป็นคนที่ติดตามข่าวอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่ามันจำเป็นจริงๆนะครับ ในการติดตามข่าวในทุกๆเรื่องนะครับ บางทีก็จะมีไลฟ์สดร้องเพลงบ้างในวันที่ผ่อนคลาย วันหยุด วันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย พบปะสังสรรค์กับเพื่อนนะครับ ไปกินข้าว ไปทำอาหารอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะมีไลฟ์สดนั่งพูดคุยกับเพื่อนบ้างนะครับ บางที FC ก็จะมองว่าผมก็จะทำแบบช่องแบบเหมือนจะเน้นไปทางการเมืองซะเยอะไปนะครับ ผมจะไม่เน้นฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แต่ส่วนมากรวมๆแล้วก็จะเน้นในส่วนที่ผมทำงานนี่แหละครับ เป็นวิถีชีวิตของชาวอิสราเอลหรือคนไทยในอิสราเอลนะครับ ว่าจะทำตัวอย่างไร ปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับ ใช้ชีวิตอย่างไรในการทำงานนะครับ แล้วการเป็นอยู่เป็นยังไง กินอะไรนะครับ <coughs> นะครับ วันหยุดพวกเราทำอะไรกัน ช่วงสงครามจะอยู่ยังไง อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีสอดแทรกเรื่องแบบคู่กรณีในเรื่องสงครามบ้างสักเล็กน้อยนะครับ คือบางทีมันก็ต้องรู้ไว้นะครับ บางอย่างนะครับ คือ FC ที่มาติดตามก็อาจจะอยากรับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย เพราะว่าก็จะประกอบการตัดสินใจในการมาทำงานที่อิสราเอลด้วยนะครับ บางทีมีญาติพี่น้อง ก็อยากจะให้ญาติพี่น้องมาทำงานด้วยเหมือนกันนะครับ ก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นอยู่ยังไง ผลของสงครามมันมีประโยชน์หรือว่ามีโทษอย่างไรกับชาวแรงงานต่างด้าวที่มาทำที่นี่นะครับ ก็อยากน่าจะเป็นเรื่องที่ประกอบการตัดสินใจก็ได้นะครับ ก่อนที่จะมาทำงานที่นี่นะครับ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อให้ท่านทราบว่าบางทีก็อาจจะมาติดตามเพราะผมคุยเรื่องแบบเกี่ยวกับเรื่องสงคราม หรือว่าคู่ขัดแย้งของสงครามอะไรประมาณนี้ ก็อาจจะติดตามแล้วก็อยากจะฟังด้วยในเรื่องนี้บ่อยๆ อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าผมมีเวลาผมก็จะมาคุยเรื่องนี้นะครับ เวลาผมไลฟ์สด ถ้าหากใครมีอะไรสงสัยแล้วก็ถามมาได้ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็จะตอบให้ในเรื่องที่ผมรู้นะครับ จะไม่พูดเกินจริง จะไม่นำเสนอข่าวที่มันแบบเวอร์จนเกิน ไม่ใช่เวอร์จนเกินไปสิ ก็คือจะไม่พูดในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ก็จะพยายามพูดในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วเราก็มาวิเคราะห์ช่วยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีบางทีก็อาจจะได้ไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ก็เดี๋ยวก็จะลงคลิปให้ดูนะครับ ว่าไปเที่ยวที่ไหนมีความสำคัญอย่างไร แบบบางทีบางสถานที่พวกเราก็อาจจะไม่เคยเจอเนาะ บางทีคนก็อยู่ต่างประเทศอย่างเช่นประเทศทางยุโรปอะไรประมาณนี้ หรือประเทศไทยนะครับ ก็อาจจะไม่เคยเจอสถานที่แบบนี้นะครับ หรือว่าวิถีชีวิตแบบนี้ หรือแนวคิดของคนที่นี่เขาคิดกันยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ คือก็พยายามจะนำเสนอให้มันเป็นคล้ายๆกับให้มันเป็นของตัวเองมากที่สุด แล้วก็นำเสนอในเชิงบวกนะครับ อย่างเมื่อไลฟ์ที่ผ่านมาก็จะมีคนเขียนมาก็จะมากวนนิดนึง แต่ผมก็ไม่ค่อยได้เอามาใส่ใจเท่าไหร่นะครับ เพราะเราก็รู้ว่ามันถ้าเรามาคิดเยอะมันก็ไม่ดีนะครับ ก็คืออย่าไปคิดลบเยอะก็คิดบวกไว้เยอะๆนะครับ เหมือนที่ผมพูดก่อนลงไลฟ์ทุกครั้งนั่นแหละนะครับ นั่นแหละเวลาเสพก็ขอให้คุณท่าน FC ทั้งหลายนะครับ ให้เลือกเสพเฉพาะช่องที่เราชอบนะครับ หรือว่าในสิ่งที่เราอยากจะฟังนะครับ หรือถ้าอยากจะฟังเพื่อประดับความรู้ก็จงเอาสิ่งที่ได้ยินไปนั้นไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราได้ยินมาว่ามันตรงหรือไม่ หรือว่าตรงข้ามกันหรือไม่นะครับ บางทีเราก็จะรู้ได้ในเนื้อเรื่องที่เขาเสนอมาว่าเรื่องไหนมันจริง เรื่องไหนมันไม่จริงนะครับ มันก็จะมีสอดแทรกไปในเนื้อเรื่องนั่นแหละนะครับ นั่นแหละครับ คืออุดมการณ์ของช่อง ปกติผมคิดจะทำขึ้นมาก็คืออยากจะนำเสนอแหล่งท่องเที่ยว หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ หรือว่าการนำเสนอเกี่ยวกับการทำงานเกษตรในอิสราเอลนะครับ แต่ว่าก็มันมีเรื่องแบบพวกสงครามพวกความขัดแย้งเข้ามาหน่อย มันก็ ก็ต้องรู้ไว้ด้วยนะครับ ก็ต้องถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟัง รับทราบไว้ด้วยนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนิดนึง คือจะไม่เน้นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องซีเรียสจนเกินไปนะครับ แล้วก็จะมีบางมุมที่จะมีการร้องเพลงหรือว่าสังสรรค์บ้างนิดหน่อยเพื่อคลายเครียดนะครับ เพราะว่าการมาทำงานที่ต่างประเทศมันก็มีเรื่องให้คิดเยอะนะครับ แต่ก็หาทางออกด้วยวิธีการร้องเพลงบ้างนะครับ มีเพื่อนดูทางไลฟ์สดบ้างอะไรประมาณนี้ มันก็จะทำให้เราดีขึ้นมาบ้างหน่อยนึงนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือตั้งใจทำมาหากิน ตั้งใจทำงานแล้วก็รับเงินแล้วก็ส่งกลับบ้านให้ครอบครัวของเรา ให้ทางบ้านเราได้อยู่ดีกินดีนั่นแหละครับ คือนั่นก็คือจุดประสงค์ที่แท้จริง ส่วนการทำช่องก็คือ อยากจะเผยแพร่ให้ทุกคนได้รู้นะครับว่าวิถีชีวิตของคนไทยในอิสราเอลนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะได้เห็นชีวิตประจำวัน หรือเวลาเลิกงานอะไรประมาณนี้ ถ้ามีอะไรที่มันพอจะไลฟ์แบบมานั่งคุยกันได้ก็พยายามจะไลฟ์ให้ได้ทุกวันนะครับ ซึ่งประมาณไลฟ์ก็เวลาไลฟ์ก็ประมาณสัก 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ อาจจะไม่ fix ว่าเวลาเท่านั้นเท่านี้จริงๆ เพราะว่างานที่ผมทำอยู่มันรับผิดชอบเยอะ รับผิดชอบทุกอย่างนะครับ โดยรวมเลยในฟาร์มนะครับ ทุกอย่างในฟาร์มคือมันจะกำหนดให้เสร็จตรงเวลาก็ไม่ได้เท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่เน้น แต่ก็จะเคลื่อนอยู่ประมาณนี้ประมาณ 18 นาฬิกาที่นี่เป็นต้นไปก็คือประมาณสัก 4 ทุ่มบ้านเราเป็นต้นไปนะครับ ถ้าใครยังไม่นอนก็สามารถมาติดตามการไลฟ์สดได้ในทุกๆวันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจมาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางวิดีโอหรือว่าไลฟ์สดก็ตามนะครับ ขอบคุณผู้ที่มาติดตามใหม่ แล้วก็คนที่ติดตามเก่าด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนั่นแหละนะครับ ขอบคุณขอบคุณจากใจจริง ๆ ผมไม่คิดว่าช่องผมจะเดินทางมาถึงขนาดนี้นะครับ ซึ่งมีสาระบ้างแล้วก็ไม่มีสาระบ้างนะครับ แต่ก็ยังมีคนมาให้กำลังใจก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ไม่มีอะไร ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ